สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกันแล้วก็ลัคนากันนะครับ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรย้ายราศีจากราศี กุมเข้าสู่ราศีมีน ในรอบ 12 ปีนะครับ ก็จะทำให้เกิดเกษตร ตำแหน่งเกษตร ดีในรอบ 12 ปีเช่นเดียวกันนะครับ ใน เรือนภพปัตตนิ ซึ่งจะย้ายในวันที่ 8 เมษายน 2565 ครับ ใครที่ต้องการดูดวงก็แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้เนาะ ทีนี้นะครับ เรามาดู จุดวาสนากำเนิดของเรานะครับ สีแดงตนุอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่อันนี้จะไม่พูดนานนะครับ เพราะว่า มันดูน่าเบื่อและหลายคนก็คอมเมนต์บอกว่า เราพูดยาวเกินไปแบบบางทีมันกว่าจะเข้าเรื่องอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยเอาสั้นๆแล้วจะไปพูดใน คือบางคนก็บอกว่าโอเคแน่นดีเนื้อหาเยอะอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นลักษณะของการได้ความรู้เยอะ มันก็นานาจิตตังอะนะครับ แต่ว่าเอางี้แล้วกันเอาไม่มากดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่ยืดเยื้อและอีกอย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวจะเพิ่มในรายเดือนให้แต่ละเดือนเนาะไป เพราะมันแช่1ปีอะครับ ยังไงเราก็ค่อยฟังไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะพยายามเอามาเล่าเอามาพยากรณ์เพิ่มให้หลายๆแง่มุมเพิ่มเติมเอาเนาะใน1ปีมันก็มี12เดือนด้วยนะยังไงเราก็มีโอกาสอีกเยอะนะครับที่จะพูดเนาะเอาประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้เรามาดูนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดาวที่มีกำลังในราศีธาตุน้ำนะครับ เช่นกรกฎธาตุต้นน้ำนะครับ แล้วก็กลางธาตุน้ำคือพิจิก แล้วก็ปัตตนิก็คือราศีมีน เป็นปลายธาตุน้ำ และตำแหน่งเกษตรหมายถึงความมั่นคง และตำแหน่งอุดหมายถึงมีบารมีนะครับ มี เขาเรียกอะไร มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ดี แล้วก็มีตำแหน่งกลางธาตุน้ำ ในราศีพิจิกนะครับ มันมองไม่ค่อยเห็นประมาณนี้แล้วกันมันจะมืดลงหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะมองเห็นเนาะ พิจิกเนี่ยคือมหาจักร จะด้อยหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ดีเหมือนกัน มันหมายถึงว่าการกวาดล้าง ไม่ใช่ขอโทษครับ หมายความว่าการกวาดเข้ามา เพื่อให้มันแบบ คือมหาจักรหมายถึงอะไร จักรที่ใหญ่ มหาแปลว่าใหญ่ จักรแปลว่าการหมุนวน เหมือนกับตัวนี้ครับ ที่มันหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาไม่จบไม่สิ้นนะครับหมายถึงกวาดทุกอย่างเข้ามา จากที่ทำไม่เป็นเลย จนทำเก่งเด่นขึ้นมาเลยนะครับ มาจากเป็นดวงแรง หมายถึงว่าต้องใช้เวลาในการ เขาเรียกว่า ต้องใช้กำลังทุ่มเทนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแบบเรียนรู้อะไรเงี้ยเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเรียนรู้ดังนั้นเนี่ยก็จะแบบ เยอะหน่อยนะครับใช้เวลาหน่อย มันภูมิแน่นดี คือใครมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีพิจิกเนี่ยจะชอบเป็นดวงแพทย์ นะครับซะส่วนใหญ่เป็นดวงหมอแต่ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ส่วนมากคือคนอื่นเขาเรียน4ปีจบใช่ไหมครับมหาลัยเนี่ยแต่ว่าคนพิจิกเนี่ย ไม่ใช่ขอโทษหมายถึงดาวพฤหัสบดีในราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าต้องเรียน5ปี6ปีนะครับภูมิมันจะแน่นนิดหนึ่งตรงนั้นแหละมันหมายถึงการที่แบบบางทีมันไม่ประสีภาษากว่าจะรู้ความแต่พอรู้รู้ลึกเลยครับรู้จริงรู้จังเนาะประมาณนั้นส่วนมากจะเป็นคนเกิดปีกุลครับดาวพฤหัสบดีในราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนเกิดปีกุลนะซะส่วนใหญ่ มันเด่นค่อมปีอะครับค่อมกลางปีดังนั้นเนี่ยมันก็จะอาจจะเหลื่อมบ้างนะครับประมาณนี้ ทีนี้ มันจะอยู่ในเกณฑ์เขาเรียกว่า ลัคนาของเราคือคนที่เกิดลัคนากันจะอยู่ในเกณฑ์นะดาวพฤหัสบดีอยู่ภพตรงข้ามเป็น7เนี่ยและได้ อุดมเกณฑ์ด้วยเนาะนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับได้2ตำแหน่งเลยแต่คนที่เกิดในราศีเนี่ยจะไม่ได้เกณฑ์ลัคนาแต่ได้เกณฑ์ อีกหนึ่งคืออาทิตย์เล็งพฤหัสคือได้คู่มิตรใหญ่อ่ะก็ปังเหมือนกันนะ ปังคนละแบบแต่คนที่ได้ดาวอาทิตย์อยู่ที่เนี่ยจะดีกว่า ใคร ที่มีลัคนากันและดาวอาทิตย์กุมลักแล้วมีดาวพฤหัสบดีเข้ามาตรงนี้โอ้โหปังเบอร์ คือได้ดี3เลยทั้งอุดมเกณฑ์ทั้ง องค์เกณฑ์ที่ดาวอาทิตย์กุมแล้วก็ได้เกณฑ์ลัคนาด้วยดาวพฤหัสบดีเล็งมาอีก คุณดูสิแบบ ปังไม่ไหวอะบอกเลยปังไม่ไหวสำหรับคนที่มีดาวอาทิตย์กุมลักในราศีในลัคนากันนะครับแต่ใครที่ได้ราศีกันก็จะน้อยลง1เกณฑ์นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังปังอยู่ดีเนาะคือปังกว่าคนอื่นชาวบ้านชาวเมืองเขาอะพูดง่ายเนาะประมาณนี้ เราจะปังเรื่องอะไรอะ ดาวพฤหัสบดีมาจาก2เจ้าเรือนนะครับคือพันธุและปัตตนิแต่ได้ตำแหน่งเกษตรในเรือนปัตตนิ คนกันเนี่ยมีดีอย่างหนึ่งนะครับเป็นราศีชาวปลายธาตุนะก็คือ มีน เมถุนกัน ธนู มีนนะครับเป็นราศี ปลายธาตุทั้งหมด เมถุนคือ ปลายธาตุลม ราศีกันปลายธาตุดิน ราศีธนูปลายธาตุไฟแล้วก็ราศีมีนปลายธาตุน้ำ ดังนั้นเนี่ย คือเจ้าเรือนคือพุธพุธพฤหัสพฤหัสเห็นไหมครับมันจะไม่ทำร้ายกันเลยนะเพราะมันเป็นภพที่ดีแก่กันเป็นเกื้อกูลลัคนาด้วยมันเป็นเกณฑ์ไม่ใช่เกื้อกูลเขาเรียกว่าเกณฑ์ลัคนามันหมายถึง 1470หมายถึงคือใครเรียนโหราศาสตร์มาจะรู้ว่าเกณฑ์1470แต่ถ้าเผื่อเป็น คนธรรมดาก็ฟังไว้ว่า พันธุคือครอบครัวคือความมั่นคงของชีวิตปัตตานีคือหุ้นส่วนไม่ว่าการงานหรือคู่ครอง แล้วก็กรรมะหมายถึงการงานแล้วก็หมายถึงเวรกรรมตัวเราเห็นไหมครับมันก็จะถึงกันเห็นไหมไม่มี ภพที่เสียเลยนะครับไม่มีอริมรณะวินาศแก่กันดังนั้นเนี่ยมันเกื้อกูลกันหมดเลยดังนั้นเนี่ยคน ราศีกันลัคนากันจึงปังไงครับเนาะไม่ใช่สิคนลัคนากันจึงปังส่วนราศีก็ปังในลักษณะของการเล็งเนาะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีอ่ะครบรอบ12ปีก็จะปังอีกนะครับไม่รู้จะปังยังไงละ ทีนี้ จะหนีบเอาพันธุมาด้วยคนลัคนากันเนี่ยมักจะหรือราศีกันเนี่ยจะได้ พันธุปัตตนิมาพร้อมกันมันหมายถึงอะไร คนที่ มีคู่ จะเกิดความมั่นคง คนที่มีความมั่นคงแล้วจะได้คู่ หรือบางคน ได้ทั้งคู่ทั้งความมั่นคงมาพร้อมกันแปลว่าได้คู่ที่มีทรัพย์ มีคู่ที่มีหลักฐาน ปังไม่ไหวนะสำหรับคนที่ได้ทั้งคู่นะครับส่วนมากจะมาทั้งคู่นะครับส่วนมากใครโสดเนี่ยจะได้อาจจะได้เบิ้ลเลยจะได้แบบยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับได้ทั้งคู่ได้ทั้งความมั่นคงพร้อมกันเลยครับประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคดีมากๆเลยไม่รู้จะปังยังไงเรื่องของความรักเนี่ยนะครับ แล้วก็จะหนีบเอาเรื่องของความมั่นคงมาด้วยแปลว่าครอบครัวแปลว่าคือคนกันเนี่ยมีเกณฑ์จะตกลง ปรงใจในการที่จะแบบ คบหาแล้วก็คือคนราศีกันเป็นคนที่ไว้เชิงเป็นคนที่แบบ ไม่ได้สนิทใจกับการที่จะมีคู่ง่ายเขาถึงบอกว่าเป็นหญิงสาวพรหมจรรย์ไงเพราะว่า คิดแล้วคิดอีกเลือกแล้วเลือกอีกตัดสินใจลังเลอยู่นั่นนะครับกว่าจะเลือกคู่ได้นั้นเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้แบบคือมันการันตีอะครับ มันการันตีนะ เพราะได้ตำแหน่งเกษตรหนึ่งอะหมายถึงความมั่นคงคู่คนนี้มาแล้วมันมั่นคงอะ แล้วทำให้เรามั่นคงด้วยอะไม่ใช่แค่คู่มั่นคงคนเดียวแต่มันทำให้เรามั่นคงด้วยครับเนี่ยคือข้อดีของราศีปลายธาตุไงครับ ราศีมีนก็เช่นเดียวกันเขาก็จะมีการงานที่มั่นคงดังนั้นเนี่ยเมื่อกับดวงนะพลิกดวงอ่ะพอตั้งลัคนามีนปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ดาวการงานเป็นเกษตรแปลว่างานเขาปังอ่ะก็แปลว่าโอเคอย่างน้อยเขางานปังเขาก็ต้องมีวาสนาที่ดี พอมาตั้งลัคนากันปุ๊บ ได้คู่ก็กลายเป็นว่าคู่ก็จะมีการงานที่ดีแล้วก็ วาสนาที่ดีแล้วเราก็จะได้แต่งงานมันคือหมายถึงว่ามันเป็นคู่ที่เป็นเนื้อคู่อะครับพูดง่ายคุณคิดดูว่า เนื้อคู่เราอะกว่าจะครบรอบ12ปีมันก็ยากเนาะที่จะมีเนื้อคู่ที่แท้จริงแบบนี้นะครับ ก็ทำให้แบบ เป็นช่วงที่ ดีมากๆเลยที่จะมีคู่นะครับและอย่างหนึ่งคืออริมันลงมรณะละทุกอย่างมันเคลียร์ได้ไงหลังจากที่อริสุภะแปลว่าแต่งงานมันก็มีปัญหาแต่ใครที่ก่อนหน้านี้ครับตอนที่ดาวราหูยังไม่ย้ายอ่ะ30มีนาใครแต่งหลังจาก30มีนาไปอ่ะจะดีขึ้นก็แปลว่าอริมันลงมรณะและได้ตำแหน่งเทวีโชคต่างหากได้ดีเพศจากเพศตรงข้ามจากการช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ครับเห็นไหมดังนั้นเนี่ยใครมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่คู่อ่ะที่มาความมั่นคงอ่ะอาจจะเป็นเหมือนฮีโร่เลย ฮีโร่ที่มาคอยให้อริมันมรณะไปได้แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะช่วยทุกคนนะแต่หมายความว่า เขามีกำลังเขามี เขาเรียกว่ามีศักยภาพอะครับที่จะช่วยเราได้เพราะว่าคู่มันได้ตำแหน่งเกษตรมันแปลว่าตัวเขาอะมีความมั่นคงบางอย่างที่เราพึ่งได้มันเหมือนกับแบบคือคนราศีกันเป็นคนที่เป็นผู้ตามมากกว่าเป็นผู้นำเพราะดาวอาทิตย์อยู่ในภพวินาศเป็นเจ้าเรือนภพวินาศแปลว่าไม่ชอบความเด่นความดังอยู่ข้างหน้าไม่ชอบเป็นอะไรที่ support คนอื่นและเป็นอริของดวงโลกมันหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยเก่งเรื่องของการที่อยู่เบื้องหลังไม่ใช่อยู่เบื้องหน้าดังนั้นเนี่ยเราจะยกคู่ให้เป็นเบื้องหน้าเราจะชอบอยู่เบื้องหลังดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่า พอคู่ดีคู่แบบ มีอะไรที่แบบโดดเด่นกว่าเราอะเราก็จะชอบมากนี่แหละมันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมมันดึงดูดทุกอย่างดีมากเลยในช่วงนี้ดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า นะ ดาวมฤตยูออกจากมรณะมาเรือนสุภะเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานเกณฑ์ที่จะได้แบบ เขาเรียกว่าพลิกไปสู่ความสำเร็จหรือ มีอะไรดีๆมีความสุขในชีวิตเนาะ หลังจากที่โดนทำร้ายมานานในภพมรณะมา7ปีนะครับ6ปีปีนี้ปีที่7นะครับแต่มันยังไม่หมดปีไงก็เลยนับเป็น6ปีก่อนนะประมาณนี้ก็เลยแบบว่า ความผันผวนมันสูงนะคน กันเนี่ยทำอะไรก็ไม่สุดนะครับสำเร็จนะแต่ไม่สุด หลายคนบอกว่าคนอื่นเขาดีแต่ดีกว่าเราอะเราสำเร็จจริงแต่เราไม่สำเร็จเท่าคนอื่นอะคนอื่นเขาปังกว่าเราอะคนอื่นเขาดีกว่าเราอะอะไรแบบเนี้ยนะครับราศีกันจะอื่นๆมานานมากนะครับหลายคนก็บอกว่าจริงดวงดาวอยู่ผิดที่ผิดตำแหน่งเยอะครับ เพราะว่ามันลงอลิหมดเลยอย่างเงี้ย พันธุปัตตนิลงอลิอลิไปลงสุภะอย่างเงี้ยมรณะโดนมฤตยูอย่างเงี้ยครับเห็นไหม มันไม่ดีทั้งนั้นเลยแล้วมันเล็งการเงินด้วย ดังนั้นเนี่ย มัน จะทำอะไรให้สำเร็จสักทีก็ต้องมีอุปสรรคมาขวาง ก็ต้องฝ่าฟันก่อนแล้วฝ่าฟันบางทีก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเพราะมรณะมันหมุนอยู่นั่นน่ะ คือดาวมฤตยูอยู่ที่ไหนมันแปลว่า shortcut มรณะมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลามันทำให้เกิดความสูญเสียอยู่ตลอดเวลาทำอะไรก็ fail ทำอะไรก็ fail ทำอะไรก็ fail มันก็เลยไม่ได้ไปไหนสักทีอ่ะแต่เมื่อดาวมรณะออกปุ๊บมาสุภะจบมันก็จะกลายเป็นว่าสำเร็จอ่ะทำแล้วสำเร็จอีกสำเร็จแล้วสำเร็จอีกอย่างนั้นนะวนไปวนไปอย่างเงี้ยครับแต่บางทีมันอาจจะผลักดันให้เราไปยังต่างถิ่นต่างแดนรวมถึงต่างประเทศได้ด้วยนะยังไงก็อยากเกี่ยงเนาะโชคลาภอยู่ที่นั่นก็ไปเถอะเนาะไปแล้วดีอะอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็ยินดีด้วยกับการที่จะได้ดีในรอบ12ปี เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนเนาะปังกว่าเพื่อนอะไรแบบนี้ครับยังไงก็โอเคติดตามได้ในคลิปหน้านะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ